ไม่ยอมเดี๋ยวต้องถ่ายอีก
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ไม่ยอมเดี๋ยวต้องถ่ายอีก
นะครับ วันนี้ยามเย็นๆมาเล่นกับหมากันนะครับมาดูบรรยากาศ
ไม่ยอมเดี๋ยวต้องถ่ายอีกไม่ยอมเดี๋ยวต้องถ่ายอีกไม่ยอมเดี๋ยวต้องถ่ายอีก
เป็นนายเล่นกับปูนนะครับ
ให้พ่อเลย วางเลย วาง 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 วางที่ วางให้พ่อเลย วางให้พ่อเลย
เจนไม่วางหรอก
วางให้พ่อดิ วางให้พ่อหน่อย
ไม่วาง
วางให้พ่อหน่อยวางให้พ่อดิ วางให้พ่อดิ วางให้พ่อหน่อย วางเลย วางเลย วางให้พ่อหน่อย ไม่วางมาเล่นให้พ่อเลย
ยังไงปูนก็ไม่วางหรอกพ่อ
วางให้พ่อหน่อย วางให้พ่อหน่อย วางเล่นหน่อยดิ วางให้พ่อหน่อย วางให้พ่อหน่อย เล่นเปล่า เล่นก็ต้องวางให้พ่อดิ เล่นก็วาง เล่นก็วาง พ่อโยนให้ วาง วาง วางเลย เร็ว วางให้พ่อหน่อย เร็ว โยน พ่อโยนให้ เร็ว วางที่ ไม่วางไง วางเปล่า วางที่ วางที่ ไอ้ปูนวาง แล้วพ่อจะโยนให้ไง แล้วพ่อจะโยนให้เขาวาง ก็วาง ก็วาง วางยัง วางวาง วางวาง วางให้พ่อดิ เออ วางให้พ่อดิ วางนี้ วางให้พ่อดิ เอาวางให้พ่อดิ วางให้พ่อดิ เอาวางให้พ่อ เออ วางให้พ่อนะ พ่อจะโยนนะ แล้วพ่อโยน อย่าพ่อโยน เตรียมพร้อมนะ หนึ่ง สอง จ้ำ เก่งมาก วางไหมเปล่า วางไหมไหม วางเปล่า วางไหมวางให้พ่อเปล่า วางพ่อเปล่า วางไหมเปล่า เออ วางให้พ่อดิ พ่อโยนให้ เอาเปล่า พ่อโยนให้ เอาวาง วางให้พ่อโยนให้ เร็ว วางให้พ่อโยนให้ เอาวางให้พ่อโยนให้ เร็ว เออ วาง วาง เอาวาง วาง วางให้พ่อโยนให้ เร็ว วางให้พ่อโยนให้ วางให้พ่อโยนให้ เร็ว วางให้พ่อโยนให้ เร็ว วางให้พ่อ วางให้พ่อ วางให้พ่อโยน เออ วาง วาง วางดิ วาง วางให้พ่อโยนให้ เร็ว วางให้พ่อโยนให้ วาง วางดิ วางเลย วางให้พ่อโยนให้ เร็ว วางให้พ่อโยนให้ เร็ว วางให้พ่อโยนให้ เร็ว วางให้พ่อโยนให้ วางให้พ่อเปล่า วางให้พ่อโยนให้เปล่า วางให้พ่อโยนให้เปล่า เร็ว วางให้พ่อโยนให้เร็ว วาง เร็ว วางดิ ก็วางดิ วางให้พ่อโยนให้ เออ วางนะ สุดท้ายกลับมาแล้ว เร็ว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 กลับบ้านแล้วไป กลับบ้านเลย กลับบ้านเลย กลับบ้านเลยรอขึ้นรถ ปุ๊บ บ้านเลยพร้อม กินข้าวกัน ฮะแผนกินข้าวเปล่า แผนเติมน้ำมันไหม เติมน้ำมันเปล่า เติมน้ำมันเปล่าเติมน้ำมันไหม ฮะ ไปกลับบ้าน
ฮัลโหลพ่อโยน
โยนแล้วขอขี่หน่อยนะ
แปด
ขอขี่หน่อยนะขอขี่หน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอขี่หน่อยนะเดี๋ยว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 นะพ่อจะนับนะเดี๋ยวพ่อจะนับนะ คอยระวังให้ดีนะขอขี่หน่อยต้องพูดด้วยนะ ขอขี่หน่อย พูดด้วยขอขี่หน่อย
นี่หน่อย เฮ้ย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 
ขอขี่หน่อยขอขี่หน่อย แล้วใหม่ขอขี่หน่อยไงเอามาขี่หน่อยขี่หน่อย
ไม่เอาจะโยน
ขี่หน่อย
โอ้ยทำไมแตก
โชว์
เอาทีนะแม่ทำไมตรงนี้พ่อแตก ทำไมตรงนี้แตก
อะไรแตกอ่ะ
เนี่ย
เอ้ย
เสื้อแตก
ถ่ายรูปก่อนที ถ่ายรูปก่อนนะ เป็นนายหันมองพ่อหน่อยเดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะ
อะไรคุณจะอยู่นิ่งๆ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยอันหนึ่งอันสอง อันมองพ่อหน่อยหนึ่ง สอง หนึ่งเอาน้องตรงทิศนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ด แปด ชัยโยดิชัยโย อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายต่อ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  อ่ะขี่คอถ่ายรูปหน่อยขี่คอถ่ายรูปหน่อย นับนะ นับก่อนนับก่อนนับก่อนเลยนับก่อนนับนับนับก่อนนับก่อน นับก่อนทีนับก่อน อ่ะถ่ายรูปหน่อย ไม่ยอมเดินต้องถ่ายอีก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 